ดูเป็นไง ดูเป็นไงครับ เป็นไง แอคชั่นคัน โอ้ โอ้ <laughs> ได้อยู่ ได้อยู่ กราบสวัสดียามเย็นนะครับ มา วันนี้ออกล่าอีกแล้วครับ นี่ วันนี้เอามา 50 หลังนะครับ แต่ไม่แน่ก็อาจจะปักไม่หมดหรอก มา เดี๋ยวมาดูหมายกันฮะ ว่าฝนมันตกหนักมากนะครับ ตกหนักมาก นาก็น้ำท่วมแล้วนะครับ นี่ฮะ จากที่คาดเดานะฮะ ปลาน่าจะออกจากอ่างนะครับ ปลาออกจากอ่างปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ออกมานี่ครับ ทุ่งนาครับ ทุ่งนา เห็นไหม ทุ่งนา เดี๋ยวเราก็จะปักเนี่ย เดี๋ยวเลาะไปนี่เลย โอเคครับ ลุยเลย เดี๋ยวจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ ไปครับ เอาละครับ และแล้วตอนนี้ ผมก็ใส่เสร็จแล้วนะ โห เดินเหนื่อยดิ ใส่ตั้งแต่นี่เลาะไปอุคนา เลาะไปเรื่อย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 นู่น แล้วเดินย้อนกลับมา แล้วก็มีคนปักอยู่ตรงนู้น ริมป่านู่นหนึ่งคนนะ เจอกันพอดี โอเคครับ เดี๋ยวประมาณสัก 2 ทุ่มกันนะ เดี๋ยวมาดูนะครับ ดูสิจะได้ไหม ปักเสร็จยังไม่มีจ๊อบมีแจ๊บเลยนะฮะ เดี๋ยวมารอดูกันครับ ยามรอบแรก ไปครับ สวัสดียามค่ำคืนนะ เดี๋ยวมายามเบ็ดที่เราปักกันไว้นะครับ รอบแรก ไป ลุย เดี๋ยวผมจะ ถ้าปลาติดนะครับ ผมจะถ่ายเป็นช็อตๆที่ปลาติดนะครับ หลังไหนไม่ติดผมจะไม่ถ่ายนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ไป โอเค ลุย มาแล้วครับ หลังแรก หลังแรก ดูเป็นไง เป็นไง โอ้โห ดู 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 แอคชั่นคัน แอคชั่นคัน เป็นไง เป็นไง แต่ปลาตัวไม่โตครับ นั่นนะ โดดโชว์ด้วย โอเค เดี๋ยวเก็บก่อนครับ สวย โอ้โห คันนี้เหยื่อหมดครับ คันนู้นก็เหยื่อหมด โอเค เดี๋ยวใส่เหยื่อก่อนนะ มาแล้ว แต้มที่สอง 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 ดู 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 ดูเป็นไง ดู ดูเป็นไงครับ เป็นไง แอคชั่นคัน โอ้โห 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 โอเค เดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวหลุด มาแล้ว แต้มที่3นะครับ ดูคัน ดูคัน ดูชั้นคัน ดูชั้นคัน อ๋อ ลืมบอกไป แต้มที่2หลุด อดแดกนะครับ หมัวถ่ายเล่นนะฮะ อันนี้เป็นแต้มที่3นะครับ จะหลุดหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเก็บก่อน ทำไมคันนี้มันถอนอย่างนี้แล้วนี่ อยู่ไหม ยังอยู่ไหม ขันถอนนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ขันถอน ขันถอน ดูที่มีตัวไหม โอ้โห มีครับ มี นี่ โอ้โห เล่นถ้าคันหักเลย อะไรกัน ตัวก็ไม่ได้โตอะไรเลย โอเค เดี๋ยวเก็บก่อนฮะ ขันหักเลย เสียดาย ถัดจากคันเมื่อกี้ คันนี้หลุดครับ รอยหลุด เดี๋ยวใส่เหยื่อก่อน มาแล้ว มาแล้ว แต้มถัดมา นี่ ปลาไซไม่ค่อยใหญ่ ปลาน้ำท่วมไซไม่ค่อยใหญ่ครับ นี่เป็นแต้มที่4ของเรา ถ้าไม่หลุดก็ได้5ตัวนะครับ ใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไปย้อนคลิปดูนะครับ จำไม่ได้ โอเคครับ เก็บครับผม โอเคครับ อันนี้คือยามรอบแรกนะฮะ 4ตัวนะครับ หลุดไป1 <laughs> หลุดครับ ตอนจะยกเข้ากระสอบพอดี ก็ยังถือว่าได้อยู่ครับ อันนี้รอบแรก เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งครับ ไป ลุย มา โดนแล้วครับคันนี้ จะดู ตัวเล็กนิดเดียวเอง โอ้โห ใส่ด้ามมีดเลย ตัวเล็กจี๊ดเดียวเองครับนี่ โอเคครับ เก็บครับ สวัสดียามเช้านะครับ หลังจากเมื่อคืนที่เราได้ไป 4-5 ตัวครับ เดี๋ยวเช้านี้มาดูกัน ไป ลุย ดูหลังนี้ ดูหลังนี้ มีลุ้นไหม โอ้โห ไม่ลุ้นแล้ว หลุด <sighs> อด โอ้ คันนี้ หลุดอีกแล้วครับ รอยดึงเอียงมาเลย ดึงคันเอียงเลย เครียดตาย หลุด อดครับ คันนี้ คันนี้ ต้องเสร็จแล้วล่ะ เสร็จแล้ว ตัวแรกของรอบเช้า โถ ตัวน้อย นี่เป็นไง เป็นไง ได้แล้ว ตัวแรกของรอบเช้าครับ เก็บครับผม หลังนี้อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ หรือหลุด ว้าย หลุด อดครับ อันนี้ก็รอยดึงครับ แต่รอยหลุดอีกแล้ว ใส่ตัวเบ็ดไม่ค่อยคม หลุดครับ ก็สรุปผลงานนะครับ ตอนเช้า <laughs> ได้ตัวเดียวเองนะ ไม่หมานเลย ดูนะครับ มันท่วมไปหมดเลย แต่ปลาไม่ค่อย มันก็กินนะครับ แต่มันหลุด แต่กินไม่ค่อยดีนะครับ เหยื่อก็เหลือยันเช้าเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปด้วย รูปทุ่งนาน้ำท่วมนะฮะ ถ้าฝนไม่หยุด ชาวนาวิดน้ำกันตาแตกแน่ ฝนตกมาประมาณ 3-4 วันติดแล้ว โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ